สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์ป๊อปนะคะ เป็นอาจารย์เป็นโปรดิวเซอร์นะคะตอนก่อน อ่าอยากทำเพลงเป็นของตัวเองทำยังไงดีคะอาจารย์ ยากไหม ต้องเสียงดีไหมถึงจะเป็นนักร้องได้
เอ่อ ต้องมีความความชอบก่อนไม่ต้องถึงกับรักก็ได้ชอบชอบที่จะร้องเพลง
ไม่ได้รักไม่ได้ชอบ
อืม
แต่อยากมีเพลงได้ไหมคะ
ก็ได้ ก็ได้
<laughs> อยู่โปรดิวเซอร์ทำได้ไหม
ได้ได้ได้แต่ก็ต้องยอมรับสิ่งที่มันออกมานะว่าเออเป็นยังไง
อ่า นะคะ อืมอืม
เออว่าเราอาจจะร้องได้ไม่ดี
ไม่เป็นไร
นักหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันก็มีวิธีการที่จะปรับปรุงที่จะสามารถทำให้ร้องดีได้มันก็จะอาจจะมีเทคเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับ
อืม
พวกโปรดิวเซอร์ทั้งหลายแหละที่เขาทำกัน
ใช่
ก็จะดึงความสามารถของบุคคลคนนั้นน่ะ
ทำยังกับไม่เคยทำให้นักร้องที่ร้องเพลง <laughs> นักร้องหลายคนก็ไม่ได้ร้องเพลง เป็นด้วยนะ อย่าพูดคำว่าเพราะนะ
อ่ะใช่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 ก็ก๊อปปี้
ร้องเพลงไม่เป็นเลย อ่า
ก๊อปปี้คือแบบว่าทำยังไงก็แล้วแต่ให้มันให้มัน เส้นเท่ากับที่โปรดิวเซอร์เขาอยาก อยากให้มันเป็นเหมือนผู้กำกับแหละนักแสดงผู้กำกับกับนักแสดงนั่นแหละเออนักแสดงก็ต้องเป็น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 มีความสามารถประมาณหนึ่งที่ทำให้
อืม อืม
เอ่อตอบโจทย์กับผู้กำกับได้นักร้องก็เหมือนกัน
แล้วเมื่อก่อน
ต้องตอบโจทย์โปรดิวเซอร์
เมื่อก่อนอาจารย์ เมื่อก่อนอาจารย์บ๊อบนี่
ผม
เอ่อทำงานที่ไหนนะคะ
ผมทำงานเกี่ยวกับโฆษณามาเป็นเป็นเป็นโปรดิวเซอร์เป็น
อ่า
sound producer งานโฆษณามาแล้วก็ทำเสียงทำเพลง ประมาณหนึ่ง
อืมทำเพลงประมาณนึง ใช่ออบก็รู้จักกับพี่บ๊อบนะคะ
อ่าฮะ
แล้วถ้าเกิดว่าใครที่อยากทำเพลงเนี่ยโทรมาปรึกษาก่อนได้ไหมคะ
ก็ปรึกษาอาจารย์ออกก่อนได้เลยครับ
ไม่บอกเบอร์พี่เลย
<laughs>
บอกเบอร์พี่เลย
เอ่อเอาจริงนะ
ค่ะ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
หกห้าหก
หกห้าหก
หนึ่งสี่ห้าสอง
หนึ่งสี่ห้าสอง หรือว่าจะปรึกษาออบก่อนก็ได้นะ ถ้าเกิดแบบคุยกับครูเพลงอาจจะแบบมีอะไรลึกซึ้งนิดนึง
ใช่ใช่ใช่ เออ
ก็ ศูนย์เก้าแปด เก้าเก้าสองสอง สี่เก้าแปด นะคะ หรือว่าจะโทรไปปรึกษาอาจารย์นิดหน่อยก่อนก็ได้ อาจารย์บ๊อบไม่ใช่อาจารย์นิดหน่อย <laughs> ปรึกษาก่อนก็ได้ นะคะ แต่ว่า ก็ ไม่รู้ค่ะ แต่พี่เห็นตอนทำงานก็เห็นอาจารย์แบบ <laughs> ทำงานให้กับคนที่ร้องเพลงไม่ได้ แต่ว่าใช่ไหมบางทีดาราคนที่มีชื่อเสียง
ใช่ใช่ใช่
อาจจะต้องแบบเออ
เราก็เราก็พยายามเกลาเขานิดหน่อย
ใช่
ก็ได้ประมาณหนึ่งเป็นหน้าที่ของโปรดิวเซอร์อยู่แล้ว
นะ นะคะ แต่ว่าใครอยากจะมีเพลงเป็นของตัวเองนะคะ
อืม
ก็ติดต่ออาจารย์ได้สวัสดีค่ะ
ลองดูลองดู